แหวนคือหนึ่งในเครื่องประดับที่สวมใส่ง่าย แถมยังมีความหมายที่ดีอีกด้วย เพราะแหวนเป็นหนึ่งในเครื่องประดับยอดฮิต แถมยังใส่ง่าย แน่นอนว่าในปัจจุบันมีแหวนมากมายหลากหลายประเภท และทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นแหวนเงิน แหวนทอง หรือแหวนเพชร ในการเลือกใส่แหวนในแต่ละนิ้วตามวันเกิดมาฝากสาวๆ รวมไปถึงหนุ่มๆ เชื่อไหมว่าการสวมแหวนแต่ละนิ้วนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันไป ยิ่งไปกว่านั้นการสวมเเหวนตามวันเกิด จะยิ่งทำให้เรามีพลังบวกมากขึ้นอีกด้วย ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ หนุ่มสาวที่เกิดวันอาทิตย์ เหมาะกับแหวนทอง เงิน หรือหยก จะช่วยเสริมพลังในด้านดีออกมา ช่วยในเรื่องของอำนาจและวาสนาให้กับผู้สวมใส่ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย หากสวมที่นิ้วกลางหรือนิ้วนาง จะเสริมพลังของตัวเองให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน ไม่ควรสวมแหวนหลายวงในนิ้ว เพราะจะทำให้มีเรื่องว้าวุ่น หรือเกิดความผิดพลาดของความรักได้ ผู้ชายเหมาะกับการสวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา และสวมแหวนที่นิ้วชี้หรือนิ้วกลางเท่านั้น เพราะจะช่วยเสริมในเรื่องของพลังอำนาจการปกครอง รวมไปถึงวาสนาบารมีอีกด้วย หนุ่มสาวที่เกิดวันจันทร์ เหมาะกับแหวนทอง เงิน โลหะผสม หรือหินสีต่างๆ ควรเป็นแหวนที่วงค่อนข้างผอม บาง มีหัวแหวนเล็กๆ มากกว่าแหวนวงใหญ่ๆ ผู้หญิงควรสวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย และสวมที่นิ้วกลาง นิ้วนาง หรือนิ้วก้อย จะช่วยหนุนดวงให้มีความเจริญรุ่งเรือง สร้างพลังแห่งเมตตามหานิยมแก่เจ้าของ ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ และที่นิ้วหัวแม่มือ ผู้ชายเหมาะกับการสวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา หากสวมที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง จะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือโดยเด็ดขาด หนุ่มสาวที่เกิดวันอังคาร สามารถใส่แหวนได้ทุกแบบ แต่ไม่ควรเป็นแหวนที่มีลักษณะที่แตกหักได้ง่าย หรือบอบบางจนเกินไป หากเป็นแหวนที่ตัวแหวนหนา และมีหัวแหวนใหญ่ด้วยยิ่งดี เพราะจะช่วยนำพาความเจริญรุ่งเรืองให้เข้ามาในชีวิตครับ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางเท่านั้น เพราะจะช่วยเสริมดวงในทุกด้าน ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย เพราะจะทำให้เสียพลังที่เข้มแข็งไป ผู้ชายให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา หากสวมไว้ที่นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ จะช่วยคุ้มครองพลังดีเอาไว้ ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วนางหรือนิ้วก้อย จะทำให้ไม่มีพลัง หนุ่มสาวที่เกิดวันพุธ เหมาะกับแหวนทอง เงินหรือหยก ตัวแหวนควรพอดีกับนิ้ว ไม่ควรหนาหรือบางจนเกินไป หรือทำเป็นรูปเหลี่ยมๆ เพราะจะสามารถเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลางหรือนิ้วนาง เพราะจะช่วยเสริมดวงในทุกๆด้าน ผู้ชายเหมาะกับการสวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา และสามารถสวมได้ทุกนิ้ว หนุ่มสาวที่เกิดวันพฤหัสบดี เหมาะกับแหวนที่ทำด้วยทองคำ เงินหรือทองคำขาว จะพอดีกับนิ้วหรือใหญ่กว่านิ้วได้ ควรจะมีประกายส่องสว่าง ถึงจะสามารถเสริมพลังในด้านของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้หญิงควรสวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง เพราะจะช่วยเสริมดวงในทุกๆด้าน ไม่ควรสวมแหวนพร้อมกันหลายวง เพราะจะเปรียบเหมือนการมีรักซ่อนซ่อนรัก มีปัญหาในเรื่องของความรัก ผู้ชายให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา และสวมแหวนได้ทุกนิ้ว แต่ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย หนุ่มสาวที่เกิดวันศุกร์ เหมาะกับแหวนทอง เงิน หรือหิน ตัวแหวนควรมีลักษณะรอยหยักๆ หรือเป็นคลื่น ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย สามารถสวมแหวนได้ทุกนิ้ว จะช่วยเสริมดวงให้ดีในทุกๆด้าน ระวังอย่าสวมแหวนซ้อนกันมากเกินไป เพราะจะทำให้เสียพลังในเรื่องของความรัก หรืออาจจะกลายเป็นคนที่รักอิสระจนเกินไป จนคุมไม่ได้ ผู้ชายเหมาะกับการสวมแหวนที่นิ้วมือขวา และใส่แหวนได้ทุกนิ้ว หนุ่มสาวที่เกิดวันเสาร์ เหมาะกับแหวนทอง เงิน หรือหิน ตัวแหวนควรมีความพอดีกับนิ้ว หัวแหวนควรทำด้วยรัตนชาติแท้ แต่ควรจะมีสีค่อนข้างเข้ม จะเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง จะสามารถเสริมดวงได้ในทุกๆด้าน แต่ไม่ควรสวมแหวนพร้อมกันหลายๆวง จะทำให้กระทบในเรื่องของความรัก ผู้ชายให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างขวา ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือจะสวมที่นิ้วหัวแม่มือก็ได้เช่นกัน แต่ไม่สมควรสวมแหวนที่นิ้วก้อยหรือนิ้วนาง เพราะจะทำให้พลังด้านดีหลุดออกไปได้